สาม กล่าวความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนและคุณครูค่ะ
Good morning, my name is Sanya Pinam Pinayo. Today I'm very happy to represent my friends and talk about how I feel about teachers I met from the first day I came to school. When I first came to school, I met new classmates and teachers I didn't know. I went to people classroom that had many rules. At first, I was too scared to talk to anyone. I was too afraid to even ask questions. I didn't want to sit at school. I just wanted to go home. Now my feelings have changed. I want to say that I love my teachers and thanks my parents for choosing a good school. I love meeting all my friends and having great teachers who understand students. They have patterns and were always encouraging to me and my friends. They help us build our skills and prepare us for the next step in our education. To me, teachers are like fathers and mothers who take care of you. They care for us like a doctor and wipe our noses when we are sick. They also teach us how to be good people. My friends and I will remember the lesson of our teachers. Lesson to behave and to do good things and be good people for our family and the society we live in. Thank you, teachers, for loving and caring for us. We will love and respect you all forever. Thank you. 的过程，今天我很高兴能代表我的朋友们谈谈我对来到学校第一天。
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทาน้ำทองกิ่งศักดิ์อยู่ชั้นอนุบาลสามทับแปดค่ะ วันนี้หนูรู้สึกดีใจมาก ที่ได้เป็นตัวแทนของเพื่อนๆ มากล่าวความรู้สึกที่มีต่อคุณครูทุกท่านค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่หนูมาโรงเรียน ได้พบกับเพื่อนใหม่ คุณครูที่ไม่รู้จัก ห้องเรียนที่สวยงาม ซึ่งมีแต่กฎระเบียบมากมาย หนูไม่กล้าคุยกับใคร ไม่กล้าบอก ไม่กล้าถาม ไม่อยากนอน อยากกลับบ้านเร็วๆ แต่เดี๋ยวนี้ ความรู้สึกความคิดเปลี่ยนไป หนูอยากบอกรัก และกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่เลือกโรงเรียนที่ดี ทำให้เราทุกคนได้พบเจอเพื่อนเพื่อนที่น่ารัก คุณครูที่เก่งและดีที่สุด เข้าใจนักเรียน มีความอดทน ปลูกฝังให้นักเรียนเป็นเด็กดี เก่ง มีความสุข ส่งเสริมให้มีทักษะในสิ่งที่นักเรียนมีความสามารถต่างๆ คุณครูเปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่ คอยดูแลเอาใจใส่ เหมือนดั่งคุณหมอ เช็คตัวป้อนยา ยานักเรียนป่วยไข้ เฝ้าพร่ำสอนให้นักเรียนเป็นเด็กดี พวกเราทุกคนขอสัญญาว่า จะจดจำและนำคำสั่งสอนของคุณครูทุกท่าน ไปประพฤติตนทำแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครู เป็นคนดีของสังคม และเยาวชนที่ดีของประเทศชาติ ขอกราบขอบพระคุณคุณครูที่รัก และคอยดูแลเอาใจใส่เหมือนลูกคนหนึ่ง พวกเราก็รักและเคารพคุณครูทุกท่านตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะ เป็นการแสดงความรู้สึกของคุณครูและ
Everyone, today is a special day. We are celebrating the graduation of Kindergarten three. And I want to say thank you, first of all, to all of you. Thank you to the parents for letting us teach your children. It's been a pleasure to see them grow and learn. I want to say thank you to all the teachers for doing an amazing job this year, especially to Teacher Ed and Teacher Nook. Thank you, Teacher Nook, for these three years together. Uh, it's been a pleasure to work with you, and uh, your dedication and your passion really inspire me. Um, and finally, thank you to my students, K three slash two. Now you're gonna be my ex-student. So now you're going in a new adventure, you're going to primary one. You did an amazing job this year. It's been a pleasure to see you learn and grow. Always remember to be kind, to be curious, and to be brave. Thank you to all of you.
เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนโชคชัยรังสิตผู้ช่วยอำนวยการฝ่ายอนุบาล สวัสดีท่านผู้ปกครอง คุณครูและนักเรียนทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาววันเพ็ญวังบุญคง มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเป็นตัวแทนของคุณครูทุกท่านนะคะ ได้กล่าวความรู้สึกที่มีต่อเด็กๆในวันนี้ค่ะ อาชีพครูเป็นอาชีพที่หนักและเหนื่อย แต่คุณครูก็มองเห็นหัวใจดวงน้อยๆของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ได้ส่งเด็กๆก้าวเข้าสู่รั้วโรงเรียนโชคชัยรังสิตทำให้คุณครูมีความรักและผูกพันกับเด็กๆ เปรียบเหมือนเป็นแม่คนที่สองของเด็กๆ คอยดูแลเอาใจใส่ในทุกๆเรื่อง เป็นหมอคอยดูแลเมื่อเด็กๆไม่สบาย เป็นนักโภชนาการคอยดูแลเรื่องอาหาร เป็นแม่บ้านที่คอยดูแลเรื่องความสะอาด และที่สำคัญเป็นคุณครูที่คอยอบรมสั่งสอน สอนให้เด็กรู้จักช่วยเหลือตนเอง สอนให้เด็กอยู่ร่วมกับผู้อื่น และสอนให้เด็กๆอ่านออกเขียนได้นะคะ คุณครูทุกระดับชั้นจะมีความเชี่ยวชาญและมีใจในการดูแลอบรมสั่งสอน สอนให้เด็กเป็นคนดีและอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข และในวันนี้นะคะเด็กๆได้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นอนุบาลสาม คุณครูขอให้เด็กๆสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นต่อๆไปนะคะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนค่ะ คุณครูจะรักและคิดถึงเด็กๆทุกคนตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณครูนะคะตัวแทนนักเรียนและคุณครูนะคะได้กล่าวความรู้สึกไปแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญอาจารย์อุดมปัญจโม
คณะ ผู้บริหารครูนักเรียนทุกคน วันนี้ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสามทุกคนที่จบการศึกษา ระดับชั้นสูงสุดของโรงเรียนโชคชัยรังสิต อีกอย่าง เด็กๆนักเรียนหลายคนได้ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียน มีความตั้งใจในการศึกษาหาความรู้ เชื่อฟัง ครูบาอาจารย์ทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ดี เป็นเด็กที่น่ารักของครอบครัวของครูบาอาจารย์ในโรงเรียน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูทุกท่านประทับใจและผู้ปกครองของนักเรียนก็พึงพอใจ สำหรับวันนี้คณะผู้บริหารคณะครู มีความ ยินดีและก็รู้สึกอาลัยเป็นอย่างยิ่ง ที่เด็กๆได้จบชั้นสูงสุดของระดับอนุบาล เพราะว่าจะมีนักเรียนบางคนที่ไม่ได้เรียนต่อที่โชคชัยของเรา และ ไปเรียนที่อื่น เพราะฉะนั้น จุดมุ่งหมายของทุกคนก็คือการศึกษา ซึ่ง นักเรียนระดับชั้นอนุบาลสามที่จะขึ้นสู่ระดับชั้นประถมศึกษา จะเป็นนักเรียนขั้นพื้นฐานแล้วและจะต้องเรียนรู้ให้มากกว่าระดับชั้นอนุบาลสามเนี่ยร้อยเท่า เพราะฉะนั้นฝากไว้ ซึ่งปรัชญาโรงเรียนโชคชัยรังสิต นะครับได้บอกไว้ว่าความรู้นั้นนำทาง คุณธรรมจริยธรรมนั้นนำใจ เทคโนโลยีก้าวไกลพลานามัยสมบูรณ์ ซึ่งปรัชญาของโรงเรียนโชคชัยรังสิตนั้น เป็นปรัชญาที่ศักดิ์สิทธิ์ จนถึงปัจจุบันนี้ รู้ไหมว่า เข้ากับบริบทของโลกปัจจุบันนี้จริงๆถ้าไม่มีความรู้ ถ้าไม่มีคุณธรรมก็คือความดี เราก็จะอยู่ในสังคมไม่ได้ และยิ่งปัจจุบัน